อ่ะปีนี้ยูโรน่าลุ้นนะ ทีม รอบดึกตีสองครับผม ไม่ต้องมาคิดอะไรมากมาย ฟันธงไปเลยครับทีมเดียวเน้นเน้นเน่งเน่ง อังกฤษครับเล่นในบ้าน วันนี้ ต้องมีแน่สกอร์ สามศูนย์ สามศูนย์นะครับผมอ่าจำไว้นะสามศูนย์ อย่างต่ำนะสามศูนย์ต้องมีแน่ครับผมคืนนี้นะ เล่นในบ้านเอาใจแฟนบอลเขานี่แล้วเป็นนัดนัดสำคัญด้วยถ้าเขาชนะเขาเข้ารอบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็วิเคราะห์ให้ฟังกันแค่นี้นะเอากันแบบขำๆนะเอาให้มันเข้ากับยุคสมัยหน่อยนึง เออยุคนี้มันยุคยูโรเนาะ ยูโรสองพัน ยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยอ่าเราก็ต้องเข้าใจนะ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดก็ไม่รู้นะ ผมก็เดาไปเรื่อย <laughs> เอาหนุกๆหนานๆกันน่ะเอออันนั้นน่ะแต่ผมว่าปีเนี้ยเออไม่ใช่คืนเนี้ย เวลาตีสองนะ อังกฤษมาแน่ครับผม ขาดแน่นอนยังไงก็ยิงขาด ไว้ใจได้เลย ทำเพื่อแฟนบอลเขาต่อหน้าแฟนบอลเขายิงอย่างเดียว ทีมเยือนไม่อาจจะต้านได้คืนนี้ฟันธงเน้นๆอังกฤษชนะแน่นอน สามศูนย์ <laughs> สวัสดีครับผมใครเข้ามาชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ให้ด้วย เผื่อฟุกขึ้นมาดังเนี่ยเข้าใจไหมอ่าผมไม่แนะนำในการเล่นการพนันนะครับผม ให้ลุ้นเฉยๆ คืนนี้อังกฤษสามศูนย์ <laughs> สวัสดีครับ